มาถึงหัวหินแล้วนะคะ นี่ค่ะเด้งดึงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าค่ะเอาพับไว้ให้แล้ว แล้วอันนี้เราก็ พับไว้ นะคะ แล้ว เราก็จะมาดูกันเลยค่ะอันนี้เป็น อะไรอ่ะ
ตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็นนะคะ
ตู้เย็นจิ๋วปะ
ตู้เย็นจิ๋วเลยค่ะ ตู้เย็นไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยค่ะ
ไอ้สาย
แล้วก็มีอันน้ำแข็งด้วยค่ะ น้ำแข็งหมูนะคะ แล้วก็ มีช่องฟิตด้วยตรงนี้เป็นช่องฟิตนะคะ หรอ ฮะ
ไปดูห้องน้ำกันค่ะ
นี่นะคะเป็นห้องน้ำ
บีญ่าเข้าไปไหมคะ
ไม่เข้าค่ะฟังผมด้วยค่ะ มีชิชชูแล้วก็ มีปลั๊กแล้วก็มีอันนี้นะคะ หมุน ค่ะ ว้าว จะไปดูข้างนอกเลยค่ะ ฮะ
อ๋อเล่นได้ ขอบคุณนะ